สวัสดีค่ะ น้องลุง แม่มดออนไลน์วันนี้นะคะน้องลุงก็ มาเท ชงคอลลาเจนนะคะ ของ ครูกระแตนะคะ VIP ครูกระแต นะคะ น้องลุงกินแล้วดี ปวดข้อปวดเข่านะคะ ปวดข้อปวดเข่า แล้วนะคะ นี่นะคะ เข่าก็ดีขึ้นนะคะ ไม่เจ็บข้อไม่เจ็บเข่าไม่ปวดขา นะคะ ของครูกระแต นะคะ VIP นะคะ น้องกินดีแล้วก็น้องมาบอกต่อนะคะ ใช่ค่ะ น้องกินดีแล้วน้องจะมาบอกต่อนะคะ ชงแล้วนะคะ ส่งให้คุณแม่ด้วย อร่อยนะคะ ดื่มแล้ว และสุขภาพดี นะคะ ก็ ขาดไม่ได้นะคะ โกโก้ แบบแม่มดออนไลน์ นะคะ สุขภาพดีแล้วดื่ม คอลลาเจน อีกด้วย นะคะ และอีกไม่นาน คอลลาเจนสูตรนี้ อาจจะอยู่กับแบรนด์แม่มด ออนไลน์ แล้วนะคะ ใช่ค่ะ น้องลุงขอ จบไลฟ์เท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ